อุ้ยเล่นได้ทุกตัวเลยเล่นได้ทุกตัว
ไอ้เหี้ยเบสหมุนนี้เบสเบสหมุนนี้หมุนนี้หมุนนี้
นี่ไงตัวกูแฮกเขาให้
ไอ้สัส
โอ้ อยู่ในห้องครัวในห้องครัว
แบกหน่อยแล้วโก
เอาเหี้ยนะกูอะ
มากำลัง defuse มา defuse
สวยสวย
อย่า
แรงโกของจริงแรงโกของจริง
เอาโดนส่องตัวเอง
ไอ้เหี้ย
เอา
เปิดกล้องมาเอาไอ้เหี้ยนี่กล้อง
ตีนตัวเองเหี้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เบสกูแตก เบสแตกต่อหน้ากูเลยไอ้สัส
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตายกัน
กูยังไม่เห็นตัวมันเลยสัตว์
I am come back
เฮ้ย เชื่อกันแล้ว นึกว่าหลับแล้ว
รถทีมเต็มไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็ดลม ลมลำบากเลยกูไม่รู้ว่าผักบางชนิดคืออะไรเว้ยน่ากินได้แหละเพราะมันทำขาย
เบสไปเบสไปเบสไป
ไปทุบมัน
เบสเอาเลยเบส
เอ้ยตุ๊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 
ไปพ่อไอ้
ไปหนึ่งรอกูก่อนรอกูก่อนรอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บ
นี่เลยกล้องแม่ง replay โคตรเหี้ยเลย
เมื่อกี้ข้างในเกิดอะไรขึ้นวะ คือตายสองคนแตกกันรถแตก
อู้
รู้แล้วมันคืออะไร
เอ
อ
อะไร
มันคือฟักเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เป็นได
กูตั้งใจฟังไอ้เชฟพูดอยู่ไอ้เหี้ย
ตั้งใจฟังเกมดิสัตว์
โอ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
กูเฮ้ยสรุปแม่งแดกอะไรวะไอ้เหี้ยกูตาย
กูบอกให้มึงเฝ้ากูหน่อย
ฟังไม่ไปทำไอ้เบส
ยูกูมันทำเหี้ยอะไรนะ
ไอ้ เบสมึง skill ไฟเบส skill ไฟเบสยิงไฟยิงไฟเออกูบอกแม่งเลยเหี้ย
โอเครู้เรื่อง
ใครยิงไปเนี่ย
เบสมันล้ม เฮ้ยยิงมันไปยิงมันปัดสมองไปปัดสมองเออเอาหมดเอาหมดเอาหมด ให้หมด
ไอเชฟโดนถอนเฉยเลย
ปาไปปาไปเหี้ยตายไปอีก เฮ้ยหันหลังมาดิหันหลังมาดิหันหลังมาดิหันหลังมา ทำอะไร
ไม่
รับสายหน่อยดิ
รับสายเลยดิ
เอาอีกแล้ว
ไอ้เอาอีกแล้วเหรอ
ลึกหลงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาเหงาเลยเหงาเลย
เหงาเลยทีนี้
ลูกซองมันช็อตไม่ตายเหรอ
ทำไมไอ้เก่งอะ
บอกแล้วตัวนี้เจอ
ไอ้ก็เก่งตัวนี้เนี่ย
โปลันโตโปลันโต
เฮ้ย อะไร
เย้
เก่งเกิน
เชียร์แอคเอาจริง
ไออยู่ตรงหน้าต่างอะมึงดูดิ
โอ้ย แอคเก่งเกิน
ไอ้เก่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาดู
กูยิงตัวซ้ายปุ๊บตัวขวาก็มาเหี้ยเนี่ย
ไม่รออ่ะไม่รอไม่เอา
แขกเข้าบ้านอ่ะเออลงบันไดมาหน่อยอยากเห็นอ่ะ
ไอ้แฟดไอ้เบสฝาแฟดไม่ดูเพื่อนเลยกูตาบอด
เออไป
กูกดเพจกูกดเพจ
มีไส้ศึกเอ็กแบกมาอยู่ทีมเราอะเตอร์
เออ
เฮ้ยซาศึกว่ะ
ใครอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอสแบ็กไอ้เหี้ย
แบบยัดนะแบบยัด
ระยะหนึ่งระยะสองใกล้กัน
ใกล้พ่อ ไกลเลย
Where you are
ไอพ่อไง
ไอเบส
ผีดอกแต่ฉันแฟด
กันบอททอมอะ
ฉันบอลส์อ่ะฉันบอลส์
In your jaw นะ put my ball in your jaw
Baby put my balls in your jaw balls in your jaw แค่ได้แค่ได้
Balls in your jaw สวัสดีเอ้ย
เข้าไปเข้ามาด่าเรื่องเงียบเลย
เอาเออเขามาด่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าหลับแล้ว
นึกว่าหลับ
ตึงไงเขามาด่าแม่งเอาจริงไงอะไรวะเนี่ย what the fuck I don't need my balls
โอ้ย
เหี้ยตายต่อหน้ากล้องเลยไอ้สัตว์
นี่คือเราเล่นแล้วกูได้อะไรไหมเนี่ยได้แต้มได้อะไรไหมเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหี้ย
ได้สนุกไงได้สนุก
เอาได้เล่นกับ
ได้คลิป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 ซื้อกูจะไปซื้อ Helldivers ถูกๆได้จากไหนวะ
เดี๋ยวว่าถูกๆเหรอไปที่เว็บมืด
ถ้าไม่ถูก
เอวไดเวอร์ในเว็บ
ไปเว็บมืดไปเว็บมืดเดี๋ยวก็เจอเอง
dark web เหรอ
เออ
ซื้อจาก dark web ซื้อตอนตี 3เลยวะ
เวอร์ไว8อะ
ได้ไว้แปด
คนเอาไว้แปด
มันเออ
เพื่อเอาคนมากูโดนสแกนว่ามีกล้องด้วยเหรอ
มีกล้องวงจรปิดไอ้เหี้ยปีด
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
ไม่มีไม่มีไม่มีกล้องคิดไปเอง
เหี้ยเสาน่ะนั่น
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเอง
เสาอะเสาอะ
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเอง
เออนั่นน่ะ
คิดไปเองอ๋อนิวยอร์กซิตี้เอ้ยไม่ใช่
เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาลงเอาลงเอาลงถ่ายลง YouTube ไม่ได้แล้วเนี่ย
แอสเฮ้ยมึงเอาเอ๊ะ
แต่ก็โอเคครับ
สวัสดีครับไปนะครับโทรมาเบอร์นี้ทำไมครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครวะใครวะ
มึงกดเบอร์ผิดไม่ได้
โวยแล้วแอคโวยแล้วแอค
กดเบอร์ผิดปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเสียงไมค์พีทก็แบบบรรยากาศอะ
ไม่ขโมยเพื่อนจิ้มเลย
ทวนแผนทวนแผนเมื่อกี้หายไปนานทวนแผนบัง
ไอพีคกลับมาได้
ไอเชฟหล่นมาได้ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงกรี๊ด
ได้ยินไหมครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ย อุ้ยกูโดนแดก กูโดนแดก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 ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
จับกูเอง
ไปเอากล้องกลับไปเอากล้องกลับไปเอากล้อง
มันจับลูกไปแล้ว
ไอ้กล้องกูแตกแล้ว
I wonder if I กูโดนแดก กูโดนแดกกูโดนแดก
จับมือไปเลย ไปเอากล้องกลับไปเอากล้องกลับไปเอากล้อง
อะไรอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยยิงด้วย เข้าไป อีกแล้วกูตายอีกแล้ว ตบกระเด็นเลย
โอ้ยนั่นตัวอะไรนะครับ
ตายไปได้ไอ้เหี้ยก็ตายไปแล้วโดนยิง ไอ้จริงพีทเองตาย
ครับ
ไม่ทำอะไรอยู่ถึงไอ้สัส เรียนรู้จริงด้วยให้คุณเรียนรู้ how to applaud how to ตบมือไอ้เหี้ย กูโง่นั้นเลยเหรอ
แอคอ่านแอคอ่าน
แล้วหนึ่งมันใช้ได้คนเดียวเหรอ กู
แต่ว่าจะได้คนเดียว
ไม่คือกูอ่านเสร็จกูไม่ให้ไอ้เพื่อนไม่ได้เหรออ่ะลองอ่านดิอ่าน
ไปแล้ว
เอ็ก
ลิงคนพบวิธีการตบมือ
โอ้ตรงไหน ใหม่
จะเปิดคลิปตรงไหนเปิดคลิปตรงไหนกูตบมือให้
โอ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยอุ้ยกูมาเจอเลยคืออะไรวะ
เลยยิงตามหลัง มันคว้างเลยใส่อุ้ย
เฮ้ยมันคว้าง
เป็นใส่
มันคว้างอะไรอ่ะ
เป็นใส่
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นระเบิด
เฮ้ย
เฮียเป็นระเบิด
หา
ตายหมด
เป็นระเบิดเฮีย
แต่มันไม่ทำร้าย
กูน่าจะถ่ายอยู่อ่ะกูอ่านกันแล้ว
เอาเชฟหล่น เออกูลืมช้าเลยสัตว์ตอนนั้นหมดเลย ไม่กูไม่เกี่ยว
โดนเองทั้งนั้น
มึงหล่นเองมึงหล่นเอง หล่นเองหล่นเอง
แต่มันไม่ทำร้าย
กูน่าจะถ่ายอยู่อ่ะ
อุ้ย อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ว้าย กูยังรอดอยู่นะ
อุ้ย
อุ้ยเป็ด ดเป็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 ด
มาดิวะเหี้ยเยอะมากวะ
อัลลอฮฺอักบัร
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โห
ตาย
ไอ้เหี้ยระเบิดพีชีพ
แม่งเหมือนเวียดนามแบบเลยไม่ตูมตูม เอาแอคชั่นเฟล
เอาใช่IFei ลูกเดทว่าแต่ฟังมาเล่นทับกันได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยนี่คุณเลือกตัวเลย
กูเลือกใครไม่ได้เลย
เดินยังไงอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
พ่อไง
โดนเพื่อนตัวเอง
มันมีสองตัวที่เล่นพร้อมกันเลย
คนที่สี่ขยับไม่ได้ใช่ป่ะเพราะมันโดนตัวที่สามบังคับ
ใช่ตัวสี่กับตัวสามมาเล่นพร้อมกัน ไหนว่ามันเดินพร้อมกัน
มากูเป็นสกอตอยู่แล้วไอ้สัตว์
แย่ง
เอ้ยแย่งเล่นทีมออกไหม
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่รอเลยมันไม่รอเลยไอ้เหี้ยดูกูตีดิไอ้สัตว์
ปล่อยไปแล้วตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
โดนมึงด้วยเอ้ย
เอากูเหี้ยกูมีไอ้เหี้ยกูฟาดกูไอ้เหี้ย
เอาคอนทุบโอ้ยเหี้ย
โอ้ย โอ้ย
มึงบังกูเอง
โอ้ยขยะโอ้ยขยะทับ
โอ้โอ้ เอา หล่นไปเลย โอ้ยไอ้เวทไอ้เวทไอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโดนกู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 ไอ้สัตว์
อ๋อนั่นมึงเหรอคอมโบตั้งนาน ฟูคอมโบเอา
เอา
มันหลุดได้ไง
มันหลบได้
หลุดได้ไงอ่ะ
คอมโบไม่ควรหลบดี อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูสาดกดตั้งนาน ทำไร
ไอ้พี่
อ้าว ก็ได้ค่าเท่ากัน
กูตาย
ตอนเนี้ยใครก็ได้โอ้โห
กลายเป็นนางฟ้าไอ้เหี้ย
อะไรกันวิญญาณเลย
กลายวิญญาณก็ไม่โดนไม่โดนแล้ว เอ้ย
เอ้ย เหี้ยตายเพราะเพื่อตัวเองครับลูก
เอ๊ะ